สวัสดีครับ ผมบุญสู้ไต้เซนเซิงครับ กินข้าวเที่ยงนะครับมื้อนี้เมนู แกงบักหอยจูบนะครับ หรือว่าบ้านนั่นเขาภาษาอย่างก่อนภาษากลางบ่ ภาษาไทยเขาห้องหอยขมนะครับ ยำ แก้วนะครับ <coughs> มาครับกินข้าวนำกัน ทำข้าวใหญ่ๆครับ โดนๆได้กินเทื่อออมหอย นะครับกินกับไอ้กับไส้นะครับซ่องโมตาแจมแจมฝากติดตามด้วยเด้อ ทิปเข่าเขาเด้
จูบของให้นั่นนะ มาปาก โป๊ะ
บ่แม่นหอยจูบด้วยนะครับหอยปัง นี่จูบบ่ได้มันปากง่ายโพด
ว่าสดซ่อนสดซ่อนนี่
โอ้
โก้โก้
ต้นนั้นบ่เออ
ปากว่าห้อยสุรี
แซ่บเลยครับ ดูเบิ่ง หอยตัวใหญ่ๆ อยู่ตบเธอเดี๋ยวนั่นแหละ ของไง ข้าวเที่ยงครับ หลังจาก ไปเก็บวุฒิเล็กน้อย เมื่อ แล้วก็ต้องเฮ็ดครับ ความจนมันน่ากลัว
เติมได้ใดมันได้แต่
แต่โครงงานหนึ่งแหล่งแต่ผม
โดน
ปั่นจักรยานนะ ปั่นจักรยานหรออายุบ้านหรอ
ครับ
น้ำออกดีปะ
ออกดีไหลจบ
ชั่วโมงนึง จะต้องไล่น้ำก็
เครื่องมันซื้ออยู่บ้านเนาะน้ำก็บ่ขึ้น มันใส่โดนพุ่นบ่ฮะ
ทีนี้มันเป็น
ห้างครับ
นี่โอ้สอนดีมันจักใจมันแล้ว แค่ต้องผ่านของต้องผ่านของอะไร ทีงานให้ของเลยผ่านดี
ข้างหลังรู้สึก
แซ่บหลาย ทำเข่าง่ายตำเจียวเบะ นะครับ วิถีของคน ภาคอีสานรู้จะได้อยากได้กิน
เดี๋ยวจะเห็นรสชาติเปลี่ยนเนาะ ยำ
ยำอ่ะ
เขาเขา
โอ้
ยังไง สิ้นบ่ตายบ่
แค่อย่างกินมาแล้ว
ผัดผักบุ้ง
ไฟแดง อี พี สอง เอาแห้ง
อยู่ที่สองป่ะ
อืม
แต่ว่าแบบ
ไม่
อืม
หลอดไปเลย
ซื้อสามชั้นมาใส่วะ
เนี่ย
ซื้ออย่าง
สามชั้น
หมู
ให้ให้เจ้าเฮ็ดไหมที่เจ้าเอามาไม่ย่างแล้วมาผัดต่อเฮ็ดก็ยังเป็นหมูกรอบไหม
ได้ ได้แล้วครับ
แบบแบบแบบ
ข้อยอยากเจ้าเฮ็ดแซ่บดีนะ
อย่างก่อน
ครับย่างก่อน
แล้วก็มาผัด
ครับ
ผักบุ้ง
อืม โลตัสบ่
อืม
อืม
บัวข้างนอก
ซื้อนะเอา
โลละร้อยห้าสิบปุ่นนะ
ซื้อเป็นถุงนะมึงไม่กัดซื้อนะ
งานเซเว่นก็บ่
หมูเนี่ย หมูยัง
สู้สู้ซื้อหมู
ซื้อหมูในตลาดเห็นไหม
อืม
ซื้อเอาสามชั้นมันบ่
เออเอาเนื้อเครื่องโลซ้ำสั้น เครื่องโล
อันที่เจ้าย่างไหม
อืม ไม่ได้ดูดยากครับ ว่าเรื่องหอยเนี่ยแนวมัก
บ่ขึ้นวะ หมูมันใหญ่โพด
กินน้ำไหนก็ได้ครับไม่มีเบื่อครับเบ้าเรื่องหอย
เทคนิคดูดหอย
อืม
เทคนิคดูดหอยบอก ท่านผู้ชมเรื่อง
เอานะครับ <coughs> หอยขม นะครับเขาหามาแล้วนะครับเขาแช่น้ำมาก่อนคืนหนึ่งครับ
เป็นหยังคือ
หลังจากนั้นนะครับ
เป็นหยังคือแช่น้ำ
ขี้ต้มออก
เราต้องแช่น้ำนะครับให้มันคายขี้มันออก พวกขี้ดินขี้ตมนะ หลังจากนั้นนะครับผ่านมามือหนึ่งแล้วเขามาปอกก้นมัน ซับก้นมันออก เพื่อให้มันได้อรรถรสในการดูดนะครับ มันดูดง่ายเอาง่ายซะ
ถ้าบ่สับคนเดียว
ขันว่าซับก้นมันจะดูดยาก
ดูไปเลย
ดูดบ่ได้เลยล่ะเขาต้องเอาไส้ไม้กิ้มแถวนะครับมากิ้ม นะครับเพราะนั้นเขาต่อก้นออกมันก็จะดูดง่ายสิครับเบิ้ง ส่วนเดี๋ยว แซ่บหลายของเขาเบิดติ๊บ แซ่บเลยแซ่บ
เอาไหมแซ่บไหม
แซ่บ เอาเพื่อนหอยนะครับหอยยังกระแซบ หอยแครงหอยปังหอยเซอรี่
หอยบูดหอยเน่า
หอยกิ๊บกี้ หอยข้างมันเนี่ยตัวใหญ่ๆเนี่ยโอ้ สรรพคุณของหอย นะครับกินทั้งไหนกับเบื่อ
เขาบูดตั้ง เขาบูด
มันเหนื่อยมือสอบเนี่ย
จะอุ่นเขาเกามันขึ้นนี่วะ
แบบ
ของมันบูดแต่มันขึ้นอยู่ น่ากินไหม
ยำ ครับ หอยยุ่งเทพว่าเป็นตะกินนะครับสู่หอยน้ำบ้านทำว่า
ไม่ยิ้มไปแล้วบอก ถ้าอันนี้หรอ
มันก็พากันกินขอหน่อยหรือเขากินหลายวะ เอา บ่บ่หลายใหญ่ห้างครับเมื่อนี้ เชิญพ่อแม่พี่น้องครับกินข้าวกันอ่อมหอยนะครับแล้วก็ขอบคุณผู้ที่ติดตามนะครับรับชมนะครับขอ เป็นกำลังแรงใจนะครับให้กับหมอ นะครับ ที่เพิ่นเป็นแนวหน้านะครับในการรักษาโรคระบาดโควิดนะครับ แล้วก็ นะครับ คนที่เขามาติดตามรับชมนะครับเป็นกำลังแรงใจนะครับนะครับผมนะครับบุญชูใจเทนเซิงนะครับ คลิปดีๆออกมาให้พี่น้องเบิ้งนะครับ เบิ้งมื้อหน้าสิกินหยังครับมื้อนี้ออมหอย นะครับเมื่อวานนี่แกงขี้เหล็กเมื่อวานนี่กินมะม่วงนะครับ ขอบคุณครับ